บรรยากาศที่วังนาคินคำชะโนดอำเภอบ้านดุงนะคะ ถึงแม้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีที่ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดระบาด และมีผู้ป่วยติดเชื้อทะลุหลักร้อยเป็นวันที่หก แต่นักท่องเที่ยวทั้งสายบุญและสายเสี่ยงโชคค่ะ ก็ยังพากันเดินทางมากราบไหว้ขอพร ขอโชคลาภจากพ่อปู่แม่ย่าอย่างไม่ขาดสาย โดยในช่วงวันหยุดจะมีนักท่องเที่ยวนะคะ เดินทางมาประมาณ สองพัน ถึง สามพัน คน ส่วนวันราชการหรือวันทำงานก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คนต่อวันค่ะ แต่ทุกคนต้องผ่านการคัดกรองวัดอุณหภูมิร่างกาย ตามมาตรการของคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดอุดรธานีกำหนดไว้ หากตรวจร่างกายผ่านและมีหลักฐานการฉีดวัคซีนครบ ทางเจ้าหน้าที่และคณะกรรมการคำชะโนดจึงจะอนุญาตออกบัตรคิวเข้าไปสักการะพ่อปู่แม่ย่าภายในวังนาคินรอบละ ห้าสิบ คนสำหรับที่ลานบวงสรวงหน้าเกาะคำชะโนดค่ะ มีโต๊ะบวงสรวงที่น่าสนใจ อยู่โต๊ะหนึ่งค่ะ ได้มาตั้งบวงสรวงแก้บนถวายนางรำ ขอโชคลาภจากพ่อปู่ศรีสุโธ ย่าศรีประทุมมา เป็นโต๊ะบวงสรวงของสามีภรรยาคู่หนึ่งนะคะ ที่เดินทางมาจากจังหวัดร้อยเอ็ด หลังมีโชคมา เจ็ดสิบหก งวดติดต่อกันค่ะ โดยมีพ่อจ้ำชวการคำวรรษาแห่งเกาะคำชะโนดเป็นผู้นำ ทำพิธีบวงสรวงประมาณ สี่สิบห้า นาทีคนชอบเสี่ยงโชคหาเลขเด็ดไม่พลาดค่ะ พากันส่องหยดน้ำตาเทียนในขันน้ำมนต์บนโต๊ะบวงสรวง และหวังว่างวดที่จะถึงนี้คงมีโชคลาภอีกครั้ง ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็ถือว่าสุดแท้แต่ดวงของใครแต่ละคนค่ะ